บุโรพุทโธ หรือจันทิบูโรบูดูร์ เป็นศาสนสถานในศาสนาพุทธที่ยิ่งใหญ่ที่สุดในโลก เป็นหนึ่งในโบราณสถานที่ยิ่งใหญ่ที่สุดในเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ และยังเป็นสถานที่แสวงบุญที่ได้รับความนิยมมากที่สุดอีกแห่งหนึ่งของพุทธศาสนิกชน ตั้งอยู่ทางภาคกลางของเกาะชวา ห่างจากเมืองยอกยาการ์ตาไปทางทิศตะวันตกประมาณ 40 กิโลเมตร ในประเทศอินโดนีเซีย สร้างขึ้นในราวคริสตศตวรรษที่ 8-9 โดยพระเจ้าวิษณุแห่งราชวงศ์ไสเลน แต่มาเสร็จสมบูรณ์ในสมัยของพระเจ้าอินทรา เมื่อคริสตศักราช 847 ซึ่งใช้เวลาในการก่อสร้างนานมากกว่า 70 ปี นับเป็นศาสนสถานในศาสนาพุทธ นิกายมหายาน ที่ไม่ได้ใช้บรรจุพระบรมสารีริกธาตุ แต่สร้างขึ้นเพื่อแสดงถึงศรัทธาในพุทธศาสนาแบบมหายาน บุโรพุทโธเป็นศิลปะชวาภาคกลาง สร้างด้วยหินแอนดีไซต์ ซึ่งเป็นหินภูเขาไฟชนิดหนึ่งที่มีเนื้อละเอียด โดยใช้หินประมาณ 2 ล้านก้อน สร้างสูงประมาณ 42 เมตรจากฐาน เป็นทรงพีระมิด แผนผังสื่อความหมายถึงมณฑล หรือจักรวาลตามคติความเชื่อแบบพุทธมหายาน โดยสิ่งก่อสร้างนี้แบ่งออกเป็น 9 ชั้น ชั้นล่างเป็นฐานสี่เหลี่ยม 6 ชั้น ต่อขึ้นไปด้วยฐานวงกลม 3 ชั้น ตรงกึ่งกลางคือสถูปประธาน ที่มีขนาดใหญ่ที่สุดและมีลักษณะทึบตัน มีขนาดของเส้นผ่านศูนย์กลาง 9.9 เมตร ชั้นสี่เหลี่ยมตกแต่งด้วยภาพสลักนูนต่ำจำนวน 2,672 ภาพ และพระพุทธรูปจำนวน 504 องค์ ส่วนชั้นที่เป็นฐานวงกลมมีสถูปที่เจาะรูเป็นรูปสี่เหลี่ยมข้าวหลามตัด และสี่เหลี่ยมจัตุรัส หรือสถูปโปร่งจำนวน 72 องค์ ภายในบรรจุพระพุทธรูปปางปฐมเทศนา สถูปละ 1 องค์ ซึ่งสร้างขึ้นภายใต้อิทธิพลของศิลปะคุปตะของอินเดีย บุโรพุทโธสร้างขึ้นภายใต้คติจักรวาล วิทยาแบบพุทธที่ประกอบด้วยกามธาตุ คือฐานส่วนล่างสุดหรือระดับของโลกมนุษย์ที่ยังเกาะเกี่ยวอยู่กับตัณหาและการเวียนว่ายตายเกิด รูปธาตุแสดงถึงภูมิที่หลุดพ้นจากกิเลสหยาบแล้ว แต่ยังมีรูปและเกาะเกี่ยวกับกิเลสละเอียด และอรูปธาตุคือส่วนฐานกลมที่มีเจดีย์ทรงโปร่ง ทรงระฆังคว่ำ 72 องค์ รายล้อมรอบสถูปทึบองค์ใหญ่ ซึ่งเป็นสัญลักษณ์ของพระอาทิพุทธเจ้า ผู้สร้างสรรพสิ่ง เป็นภพภูมิสูงสุดที่ไร้รูป บุโรพุทโธถูกทิ้งร้างในป่าลึกตั้งแต่ช่วงศตวรรษที่ 10 เนื่องจากมีการย้ายเมืองหลวงไปยังชวาภาคตะวันออก หลังจากเกิดภูเขาไฟระเบิดขึ้นหลายครั้ง ทำให้พุทธสถานจมอยู่ภายใต้เถ้าภูเขาไฟเมราปี และมีป่ารกทึบขึ้นบดบัง จนกระทั่งเป็นที่รู้จักในคริสตศักราช 1814 เมื่อเซอร์โทมัส สแตมฟอร์ด แรฟเฟิล ขณะที่เป็นผู้ปกครองชวาของอังกฤษตั้งทีมสำรวจพื้นที่ขึ้น เมื่อทราบข้อมูลเกี่ยวกับวัดนี้จากคนท้องถิ่น โดยสามารถเคลียร์พื้นที่ได้หมดในปีคริสตศักราช 1835 จากนั้นจึงมีการบูรณะในหลายๆ ครั้ง โดยได้รับการบูรณะครั้งแรกเมื่อคริสตศักราช 1755 และบูรณะครั้งใหญ่ระหว่างคริสตศักราช 1968 ถึง 1983 โดยรัฐบาลอินโดนีเซีย ซึ่งได้รับการช่วยเหลือบูรณะจากองค์การยูเนสโกและได้รับเงินอุดหนุนจากหลายประเทศที่นับถือศาสนาพุทธ รวมทั้งประเทศไทยด้วย บุโรพุทโธได้รับการประกาศให้เป็นมรดกโลกทางวัฒนธรรม ในชื่อกลุ่มวัดบรมพุทโธ จากองค์การยูเนสโก ในคริสตศักราช 1991 เป็นหนึ่งใน 7 สิ่งมหัศจรรย์ของโลก และยังเป็นสถานที่ท่องเที่ยวที่มีผู้เข้าชมมากที่สุดของประเทศอินโดนีเซีย